ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนค่ะ เป็นจั่งใดกันน้อ พากันอยู่ดีสำบายบ่น้อพี่น้อง หลังจากที่แม่มาลอนเองก็บ่ได้ลงคลิปนานพอสมควรค่ะ
Kein Video.
ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มีเวลาล่ะค่ะพี่น้อง ก็กลับมาตัดคลิปลงให้พี่ให้น้องเบิ่ง คลิปอาจจะท่าโดนแหน่จักหน่อยค่ะ เพราะว่าแม่มาลอนก็ไปเที่ยวมาประมาณต้นปีล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็บ่มีเวลาตัดคลิป พร้อมทั้งเทคนิคนิดๆหน่อยๆมันบ่พร้อมค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งให้ทันท่วงทีค่ะ อันนี้แม่มาลอนก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆหลายๆค่ะ คันถ้าเพิ่นว่า โอ้ย คือดองคลิปไว้โดนแท้ คือนานเอามาลงแท้ อิหยังไปจั่งซี้นะค่ะพี่น้อง ก็อย่าฮ้ายอย่าว่าให้แม่มาลอนเด้อค่ะ คลิปทั้งหมดทั้งมวลที่จะลงต่อไปนี้เป็นคลิปที่แม่มาลอนไปเที่ยวมาในช่วงต้นปี เป็นทริปแรกของปีค่ะ แล้วก็ไปสองคนกับพ่อใหญ่ค่ะพี่น้อง ไปเที่ยว ลูกเต้าเพิ่นไปอยู่นำพ่อเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เลยบ่ได้ไปนำค่ะ ค่ะพี่น้อง ก่อนสิไปหน้ามาหลังแม่มาลอนก็บ่ลืมค่ะ บ่ลืมเก็บเอาภาพบรรยากาศในช่วงระหว่างเดินทางมาฝากพี่ตอนน้องนำค่ะ เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ยามเจ้าของคิดฮอดจั่งซี้อยากกลับมาเบิ่ง ก็ได้เบิ่งได้เห็นค่ะ ในการไปเที่ยวครั้งนี้นะคะพี่น้อง แม่มาลอนสิพาพี่พาน้องไปเยี่ยมยามไปเบิ่งภูเขาที่สูงที่สุดของประเทศเยอรมันค่ะ เป็นอยู่เขตเทือกเขาแอลป์เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ชื่อว่าซูกสปิตเซอร์ค่ะ ซูกสปิตเซอร์เนาะ อยู่ทางเขตบายันค่ะพี่น้อง ในการขับรถการเดินทาง พวกเฮาก็สิขับรถเข้าไปในเขตประเทศออสเตรียค่ะพี่น้อง ผ่านประเทศออสเตรียแล้วก็โง่กลับโค้งเข้ามาประเทศเยอรมันค่ะพี่น้อง เป็นทางลัดเนาะค่ะเนาะ คันเฮาไปทางตรงมันอ้อมค่ะพี่น้อง คันเฮาไปอีกเส้นทางหนึ่ง ถ้าแล่นอยู่ในเขตเยอรมัน มันก็สิกลายเป็นทางอ้อม นานฮอดค่ะ ค่ะ ช่วงนี้เฮาอยู่ในเขตประเทศออสเตรียเด้อค่ะ เมืองที่กำลังขับผ่านอยู่นี่เป็นเมืองเล่นสกีอีกเมืองหนึ่งที่มีชื่อเสียงของออสเตรียค่ะ แล้วก็อยู่บ่ไกลจากซูกสปิตเซอร์ทางด้านประเทศออสเตรียค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงหน้าหนาว หน้าเล่นสกีก็สิมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอยู่เมืองนี้หลายหลายค่ะ แต่ว่าโชคบ่ดีค่ะพี่น้อง 2-3 ปีมานี้หิมะบ่ค่อยตกค่ะ หิมะบ่ค่อยมีค่ะ คันหม่องใดที่เป็นหม่องเล่นสกี เป็นเมืองท่องเที่ยวที่อยู่ตีนเขา บ่อยู่สูงๆ จั่งซี้ อีหลีจั่งซี้ ก็บ่มีหิมะให้นักท่องเที่ยวได้เล่นค่ะ ค่ะพี่น้อง ในช่วงระหว่างทางที่เฮากำลังขับรถอยู่นี่ ถ้าเกิดว่าท้องฟ้าเปิดเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สามารถเหลียวเห็นซูกสปิตเซอร์ทางด้านฝั่งประเทศออสเตรียได้เลยค่ะพี่น้อง ตอนนี้แม่มาลอนกำลังเลี้ยวรถกลับเข้าไปฝั่งประเทศเยอรมันคือเก่าค่ะ ถ้าขับตรงไปก็สิไปขึ้น ไปถึงหม่องขึ้นเขาค่ะพี่น้อง เพื่อจะขึ้นไปเบิ่งซูกสปิตเซอร์ในฝั่งของประเทศออสเตรียค่ะ บรรยากาศข้างทางก็สิได้ยินแต่เสียงน้ำไหลจนจนอยู่ค่ะพี่น้อง เป็นน้ำแข็งที่ละลายแล้วเนาะค่ะเนาะ ไหลลงมาจากทางภูเขาสูงค่ะ ทางด้านหน้านี่ถ้าเกิดว่าอากาศบ่เป็นแบบนี้นะคะพี่น้อง ฝนบ่ตกฟ้าบ่ครึ้มจั่งซี้ ก็สิเหลียวเห็นเป็นภูเขาสลับซับซ้อนกันไปล่ะค่ะพี่น้อง ซึ่งก็สิเป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามพอสมควรค่ะ สำหรับเมืองที่แม่มาลอนกำลังเดินทางไปนี่ชื่อว่าเมืองการมิชเนาะค่ะเนาะ โรงแรมที่พักก็ตั้งอยู่เมืองนี่ล่ะค่ะ เป็นโรงแรมขนาด 4 ดาวค่ะพี่น้อง ตั้งอยู่บ่ใกล้บ่ไกลจากหม่องที่เฮาที่สิไปเที่ยวค่ะ คือซูกสปิตเซอร์เนาะค่ะเนาะ หรือว่าไอป์เซ หรือว่าจะไปเล่นสกีอยู่อีกเมืองหนึ่งก็ได้ค่ะพี่น้อง การเดินทางก็สะดวกสบายค่ะ แล้วก็ทางโรงแรมเพิ่นก็มีบริการตั๋วรถไฟให้ผู้เข้ามาพักในโรงแรมเนาะค่ะเนาะ สถานีรถไฟก็อยู่หน้าโรงแรมเลยค่ะพี่น้อง ถ้าหมู่เจ้าสังเกตเบิ่งในวิดีโอก็สิเห็นเฮือนซานบ้านช่องเขาเจ้ามีแต่หลังใหญ่ๆ เนาะค่ะเนาะ ส่วนหลายเพิ่นสิเป็นลักษณะห้องเช่า ไว้ให้เช่าเนาะค่ะเนาะ ไว้ให้เช่า คล้ายๆ เกสต์เฮาส์ค่ะ คล้ายๆ เกสต์เฮาส์บ้านเฮาเนาะ แต่ว่าอยู่ทางพี้เพิ่นเอิ้นว่า Ferienwohnung ค่ะพี่น้อง ซึ่งราคาก็สิประหยัดลงไปอีกค่ะ ถ้าพี่ๆน้องๆสังเกตเบิ่งในวิดีโอเนาะ เวลาเราไปฮอดไปถึงโรงแรมแล้วนี่ สิบ่มีพนักงานเพิ่นออกมา ยกกระเป๋าให้เราเดะค่ะพี่น้อง เราต้องยกเอาเองเฮ็ดเอาเองเบิดจนว่ากระเป๋าฮอดห้องพู้นล่ะค่ะพี่น้อง ขนาดโรงแรมสี่ดาว เพิ่นก็บ่มีผู้มายกให้ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอดมาถึงโรงแรมแล้วค่ะพี่น้อง อย่างที่บอกค่ะอยู่นี่ช่วยตัวเองต้องมาอันดับแรกค่ะ เราต้องเฮ็ดเอาเองให้ได้หลายที่สุดค่ะพี่น้อง สิเฒ่างอกๆๆๆก็ต้องเฮ็ดเอาเองค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศ โรงแรมที่พักค่ะพี่น้อง อยู่เทิงฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาค่ะ ก็เป็นโรงแรมที่ค่อนข้างจะใหญ่ค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่มาลอนก็ขอฝากภาพบรรยากาศไว้กับพี่กับน้องไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวติดตามกันเบิ่งในคลิปต่อไปค่ะ ว่าแม่มาลอนสิพาพี่พาน้องไปเที่ยวไสเนาะค่ะเนาะมื้ออื่นค่ะ สวัสดีค่ะ